บั้งปลาไส้ตัน ใส่เกลือ หมักรสดีไว้ถ้าทอด หอมๆ กรอบๆ ปลาไส้ตันนะคะทุกคน เป็นปลาเนื้ออ่อน บ่มีกระดูก เฮาทอดกินได้หมดเนาะจ้ะ เป็นปลาทะเลนะคะทุกคน บางคนอาจจะสงสัยหรือว่าบ่เคยเห็นนี่แหละ ปลาไส้ตันที่ว่า น้ำปลาตราไส้ตันนี่แหละจ้า นี่ไส้ตันของแท้นี่ ไส้ตันของแท้นะคะทุกคน ซื้อมาเมื่อเช้านี่ครึ่งกิโลเนาะ เพิ่นขายอยู่โล รู้สึกว่าจะ 45 บาทไหม ไปตลาดนัดเมื่อเช้านี่จ้ะ ก็ได้ปลามาหลายอย่างอยู่ เฮ็ดแล้วหมดแล้วล่ะ ควักไส้ควักหยังออกหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ควักไส้ควักหยังออกหมดแล้ว ไส้มันที่ควักออกก็บางคนเพิ่นก็เอาไปดองเป็นไตปลาเนาะจ้ะ เอา งัวข้อยก็ฮ้อง <laughs> งัวอยู่ข้างเฮือน ฮ้องหิวข้าวหิวหญ้า หมักแล้วแล้วก็จะไปหมักเกลือ เอ้ย บั้งแล้วแล้วนะจ๊ะ เอาไว้จะทอดกรอบๆ กินได้หมดเลยจ้ะ อันนี้ได้มาหลายอย่างอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้มันปลาคล้ายๆ ปลาทูแขกเนาะ หรือว่าแม่นปลาทูแขกบ่ บ่มั่นใจ อันนี้จะเป็นปลาอีหยังอะ ปลาทูมีหลายประเภทเนาะจ้ะ ตัวเล็กตัวใหญ่ ปลาตาโต อันนี้คือปลาตาโตเนาะ ปลาตาโต อันนี้หมักเกลือไว้เทื่อหนึ่ง อันนี้ก็ไว้แต่ให้แมวให้หยังไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ บั้งให้มันแล้วสิไปซาวเกลือ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆ ก็เข้ากันได้ดีมากเนาะ บั้งตามใจชอบเนาะ มักถี่ก็บั้งถี่ มักห่างก็บั้งห่าง หมักเกลือบาดนี้ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ หมักเกลือกันเลย แล้วก็ใส่ผงนัวนิดนึง ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวมันจะกินไม่อร่อยเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็เอาไปแกงคั่วพริกแกงใส่ใบลาใบยี่หร่านะจ๊ะ ก็สิคือปลาซิวเฮานี่แหละเพื่อนๆ แกงอร่อยนะ ปลาเนื้ออ่อนเนาะ แต่ว่าที่บ้านไม่ค่อยมีคนชอบกินแบบนั้นเนาะ ซื้อมานี่ก็คือกินคนเดียว พ่อบ้านก็บ่มักกินนำ ปลาทอดลูกก็บ่กินนำ กินคนเดียวเลยไม่ซื้อเยอะ <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วเราก็จะมาใส่ในกระปุกเดียวกันนี่แหละ เก็บไว้เนาะจ้ะ ใส่กระปุกเดียวกันนี่แหละ กระปุกใหญ่ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หมักปลาไว้จะทอดไว้ถ้านึ่งเนาะจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ